สวัสดีพี่น้องหมู่หมูครับ วันนี้ผมจะพามาดูเตียงคลอดราคา 9,500 บาทนะครับ ราคานี้จับต้องได้ครับ ผมพามาชมครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างในราคา 9,500 บาทนะครับ มีแผ่นสแลดพื้นสีน้ำเงินให้ครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นแผ่นพื้นปูนนะครับ มีรางอาหารแบบหนานะครับ ชุดก๊อกน้ำ2ชุด แม่พันธุ์แล้วก็ลูกสุกรนะครับ รางอาหารแบบเดิมครับก็คือเป็นกรสปริง คว่ำทิ้งได้นะครับ ทำความสะอาดได้ง่ายครับ สิ่งสกปรกไม่ตกค้างนะครับ ตัวนี้ความกว้างทั้งหมดอยู่ที่1เมตร90เซนยาว2เมตรนะครับ ยังไม่รวมด้านหน้าด้านหน้าประมาณ30เซนครับ มีคาน6เส้นนะครับ มีขาข้างใน4นะครับ ข้างนอกหน้า2หลัง2ครับผม รวมแล้วขา8ตัวนะครับ ความแข็งแรง ประตูนะครับกรสปริงเหมือนเดิม สามารถถอดออกได้นะครับ สวมเข้าได้ครับ กรสปริงเหมือนเดิม มีตัวกันแม่ถอยออกมาชนลูกนะครับ แผ่นพื้นสีน้ำเงินนะครับ จะเหนียวกว่าสีดำ ยังไงฝากด้วยครับ ราคานี้ส่งได้ภาคกลางภาคอีสานนะครับ เก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำครับ เจ้าเดียวชัยบูรณ์ฟาร์ม เจ้านี้ขึ้นชื่อครับผม เรื่องงานบริการ ยังไงฝากด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม